เล่น อาร์ โอ วี แบบ หกสิบ frame rate เนี่ยผมถือว่าพอเล่นได้เลยนะ อาจจะมีช่วงที่เข้าตีนะครับที่ frame rate เนี่ยตกลงมาค่อนข้างเยอะ ส่วนในเรื่องของกล้องถ่ายรูปเนี่ยโอ้โหกล้องหน้าถึงแม้ว่าความละเอียดจะให้มาแค่ ห้า ล้านพิกเซลนะครับแต่ถือว่าถ่ายรูปออกมาเนี่ยดูดีเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นการถ่ายแบบกล้องหน้าหรือว่ากล้องหลังก็ตาม สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่กับสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ล่าสุดจากทางแบรนด์ vivo นะครับ นี่คือน้องเล็กสเปคน่ารักนั่นก็คือ vivo Y ศูนย์ หนึ่ง นั่นเองนะครับสำหรับรุ่นนี้จะมีวางจำหน่ายตามร้านค้าทั่วไปนะครับ เพื่อนๆหาซื้อแถวบ้านได้เลยนะ หรือถ้าใครจะสั่งซื้อผ่านช่องทางออนไลน์ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ รุ่นนี้มีวางจำหน่ายทั้งหน้าร้านและออนไลน์กันเลยทีเดียวแต่ก่อนที่ไปรับชมคลิปนะครับ ยังไงผมก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับ ช่วยกด subscribe ให้กับช่องของผมด้วยแล้วกันนะ จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนั่นเองนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันที่เรื่องของน้ำหนักตัวเครื่องกันเลยแล้วกันนะครับสำหรับรุ่นนี้ไม่ถือว่าหนักนะครับ น้ำหนักจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด กรัมนะครับ ส่วนในเรื่องของความหนาความบางเนี่ยดีไซน์ถือว่าบางเลยนะอ่ากับในเรทราคาไม่เกิน สี่พัน บาทเนี่ยรุ่นนี้นะครับความบางจะอยู่ที่ แปดจุดสองแปด มิลลิเมตรเท่านั้นเอง เดี๋ยวเรามาดูกันที่การดีไซน์ตัวเครื่องกันหน่อยก็แล้วกันนะครับทุกคนสำหรับเจ้าตัว vivo Y ศูนย์ หนึ่ง เนี่ยด้านหลังนะครับจะเป็นงานเซาะร่องเล็กๆทั่วฝาหลังไปหมดเลยอ่างานเซาะร่องเนี่ยจะเป็นแนวเส้นตรงมานะครับ ลวดลายกราฟิกเนี่ยเราจะเห็นได้เลยว่ามันเป็นรูปตัว X นะครับนี่ ก็สวยงามไปอีกแบบหนึ่งเนาะผิวของวัสดุจะเป็นงานด้านนะครับ เวลาที่เอามือจับสัมผัสอะไรแบบนี้ข้อดีก็คือมันไม่เป็นรอยนิ้วมือนั่นเอง ในส่วนของโมดูลกล้องนะครับ จะเป็นทรงลักษณะสี่เหลี่ยมผืนผ้าแบบอ้วนๆหน่อย <laughs> โมดูลกล้องเนี่ยจะเป็นลักษณะกระจกนะครับ สามารถส่องเป็นกระจกได้เลย นี่มีความมันวาวนะครับ ด้านหลังมีกล้องมาให้ใช้งาน หนึ่งตัวนะครับ ด้านล่างเนี่ยจะเป็นแฟลช แอล อี ดี นะ มาดูกันที่ปุ่มแล้วก็พอร์ตต่างๆกันหน่อยนะครับสำหรับรุ่นนี้เริ่มจากด้านล่างของตัวเครื่องแล้วกัน ฝั่งซ้ายมือสุดนะครับ จะเป็นช่องเสียบหูฟังขนาด สามจุดห้า ตามมาด้วยไมค์สนทนา ตามมาด้วยช่องเสียบสายชาร์จนะครับ ตัวนี้ยังคงเป็นพอร์ตไมโคร ยู เอส บี อยู่นะ แล้วก็เป็นลำโพงนะครับ ส่วนฝั่งขวาของตัวเครื่องเนี่ยจะมีปุ่ม volume บวก volume ลบ แล้วก็จะเป็นปุ่ม power ส่วนด้านบนนะครับจะเป็นช่องใส่ซิมการ์ดนะครับ รุ่นนี้สามารถใส่ได้แบบ สาม สล็อต ฝั่งซ้ายของตัวเครื่องเนี่ยไม่มีปุ่มและพอร์ตใดๆนะครับ จะว่างเปล่านะ ทีนี้เรามาดูกันที่เรื่องของอุปกรณ์ภายในตัวเครื่องกันหน่อยนะครับ อ้าว อย่างแรกนะครับก็คือสาย ยู เอส บี นั่นเองนะครับ สาย ยู เอส บี เนี่ยตัวนี้จะเป็นพอร์ต Micro ยู เอส บี นะครับ แล้วก็จะมีเข็มจิ้มซิมเนาะ ส่วนหัวชาร์จเนี่ยตัวนี้นะครับจะเป็นหัวเล็ก ขาปลั๊กจะเป็นขาแบนนะครับ ก็คือใช้กับบ้านเราได้สบายๆ การจ่ายไฟนะครับสำหรับรุ่นนี้สามารถจ่ายไฟได้สูงสุดจะอยู่ที่ ห้า โวลต์ สอง เอ นะครับ หรือประมาณ สิบ วัตต์นะ อ่ะ มาดูกันหน่อยกล่องเล็กมีอะไร กล่องเล็กจะมีคู่มือการใช้งานตัวนี้นะครับ แล้วก็จะมีเคส ที พี ยู แบบใสนะครับ ตัวนี้ก็เคสค่อนข้างหนาพอสมควรนะ อ่า อย่างน้อยๆเนี่ยก็ควรใส่ไว้ เวลาใส่ก็จะช่วย เวลาเราตกเนี่ยกันจอตรงจอแตกอะไรก็ว่าไปกันเครื่องเป็นรอยอะไรแบบนี้นะครับ นี่ใส่แล้วก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ก็สวยไปอีกแบบนะครับ ปกป้องเครื่องของเราด้วยเวลาใช้งานอะไรแบบนี้เนาะ ฟิล์มติดมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ บนหน้าจอ ก็คือสิ่งที่ขาดไปเนี่ยอาจจะเป็นหูฟัง Small Talk นะครับ อันนี้อาจจะต้องไปซื้อเพิ่มเติมนะ มาดูกันที่เรื่องของหน้าจอกันหน่อยทุกคน การดีไซน์ของหน้าจอก่อนเลยนะครับสำหรับรุ่นนี้หน้าจอจะเป็นแบบหยดน้ำนะครับ สมาร์ทโฟนที่ราคาไม่แพงมากเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะดีไซน์ประมาณนี้อยู่แล้วทุกคน ชนิดของหน้าจอนะครับ รุ่นนี้มาพร้อมกับจอ ไอ พี เอส แอล ซี ดี นะครับ อ่า สีสันของหน้าจอจะประมาณนี้เลยทุกคน เหมาะกับการใช้ภายในบ้านภายในอาคารอะไรแบบนี้มากกว่านะ อาจจะไม่ได้เหมาะกับการไปใช้งานกลางแจ้งนะครับ ถ้าจะเอาไปวิ่งพวก ไลน์ พวก Food Panda อะไรแบบเนี้ย อาจจะไม่เหมาะมากนัก ส่วนขนาดของหน้าจอเนี่ย ตัวนี้จะอยู่ที่ หกจุดห้าหนึ่ง นิ้วนะครับ ถือว่าเป็นขนาดที่กำลังพอดีเลยนะ ไม่เล็กแล้วก็ไม่ใหญ่จนเกินไป ความละเอียดหน้าจอนะครับ รุ่นนี้มาพร้อมกับความละเอียด เอช ดี Plus นะครับ ดูหนังฟังเพลงผ่านพวก YouTube เนี่ย ฮาร์ดแวร์สามารถดูได้ที่ความละเอียด เจ็ดร้อยยี่สิบ พี นะครับ ในส่วนของการดู Netflix นะครับ รุ่นนี้สามารถดูได้ที่ความละเอียด แอล สาม นะครับ หรือว่าความละเอียด เอช ดี นั่นเอง มาดูกันที่อัตรา refresh rate ของหน้าจอกันบ้างทุกคน ถ้าใครเป็นสายโซเชียลนะครับ เล่น Facebook ไถดูฟีดข่าวอะไรแบบนี้เนาะ อัตรา refresh rate จะอยู่ที่ หกสิบ เฮิร์ตซ์นะครับ ก็เป็นระดับเริ่มต้นนะ อ่า แต่ผมรู้สึกได้เลยว่าเวลาที่ไถเนี่ย มันค่อนข้างที่จะลื่นและติดมือดีมากๆเลย นอกจากนี้แล้วนะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นมือถือราคาเล็กๆไม่แพงมาก แต่พวกฟังก์ชันโหมดถนอมสายตาอะไรแบบนี้เขาก็มีมาให้ใช้งานนะ อ่า โทนแสงของหน้าจอจะปรับมาแนวอุ่นๆส้มๆประมาณนี้ครับ แต่ถ้าบอกว่าใครอยากจะถนอมสายตามากกว่านี้นะ สามารถเลือกธีมสีมืดได้เช่นเดียวกัน รุ่นนี้เขามีมาให้ใช้งานด้วย มาดูกันที่เรื่องของ ซี พี ยู กันบ้างทุกคน และหลายคนเนี่ยอาจจะตั้งหน้าตั้งตารอเนาะ อยากจะรู้ว่าราคาถูกแบบเนี้ยมันใช้ ซี พี ยู อะไร สำหรับรุ่นนี้นะครับ มาพร้อมกับ MediaTek Helio พี สามสิบห้า นะครับ ตัวนี้ความเร็ววิ่งอยู่ที่ สองจุดสาม กิกะเฮิรตซ์ นะ สถาปัตยกรรมเนี่ยจะอยู่ที่ สิบสอง นาโนเมตรนะครับ สำหรับรุ่นนี้นะ การทำงานของ ซี พี ยู เนี่ยจะเป็นแบบ แปด หัวหรือว่า แปด คอนั่นเองนะครับ ซึ่ง แปด หัวที่ว่าเนี่ยจะประกอบไปด้วย Cortex เอ ห้าสาม ทั้ง แปด หัวเลย ในส่วนของการ์ดจอนะครับ รุ่นนี้มาพร้อมกับ Power วี อาร์ จี อี แปดสามสองศูนย์ นะครับ ถ้าจะพูดถึงในเรื่องของความเร็วความแรงเนี่ย ถ้าเป็นซีรีส์ P นะครับ มันเน้นมาในเรื่องของการใช้งานทั่วๆไปนะ อ่า ถ้าใครจะเน้นในเรื่องของเกมเนี่ย อาจจะไม่ได้เหมาะกับพวกกราฟิกหนักๆ เกมหนักๆนะ มาดูกันที่เกมที่ผมไป test มากันหน่อยนะครับ ก็เป็นเกมยอดฮิตอย่างเกม อาร์ โอ วี นั่นเองนะครับ มาดูกันที่การตั้งค่ากราฟิกกันเลย ภาพ เอช ดี นะครับ ตัวนี้ผมเลือกมาที่สูงมากนะ การแสดงผลผมเลือกมาที่ระดับกลางนะครับ Particle เลือกมาที่สูงมาก การตั้งค่าสนามรบเนี่ย ผมเลือกมาที่ หกสิบ frame rate นั่นเอง จากการที่ผมได้ลองเล่นมาสักประมาณ สี่สิบ นาทีนะครับ พบว่าสามารถเล่นแบบ หกสิบ frame rate ได้ค่อนข้างดีมากนะ อันนี้หมายถึงช่วงแรกนะครับ แต่พอเวลาที่เข้าตีนะครับ ช่วงชุลมุนอะไรแบบเนี้ย พบว่า frame rate เนี่ยร่วงลงมาค่อนข้างเยอะนะครับ อยู่ที่ประมาณ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบห้า เลยนะ แต่ก็ถือว่าพอเล่นได้นะครับ เลือกกราฟิกระดับกลางถือว่าโอเคเลยนะ แต่ถ้าบอกว่าใครอยากจะได้อรรถรสที่แบบว่าลื่นไหลนะครับ ไม่มีอาการหน่วง ไม่มีอาการสะดุดอะไรแบบเนี้ย สามารถเลือก สามสิบ frame rate ได้เช่นเดียวกัน อาจจะไม่เหมาะกับการปรับสุดนะครับสำหรับรุ่นนี้นะ มาดูกันที่เรื่องของ แรม กับ ROM กันบ้างนะครับทุกคนสำหรับรุ่นนี้มาพร้อมกับ แรม สอง กิกนะครับ ROM เนี่ยให้มาที่ สามสิบสอง กิก ถ้าเพื่อนๆเปิดเครื่องขึ้นมาปุ๊บนะครับ พื้นที่การใช้งานเนี่ยจะเหลืออยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสอง กิกประมาณนี้นะ ระบบจะใช้ไปแล้วเนี่ยประมาณเกือบ สิบ กิกนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าใครเป็นคนที่มีข้อมูลเยอะไฟล์เยอะหนังเยอะอะไรแบบเนี้ยแน่นอนว่าจะต้องซื้อ micro เอส ดี card มาใส่อย่างแน่นอน ซึ่งรุ่นนี้นะครับสามารถรองรับสูงสุดอยู่ที่ หนึ่ง เทราไบต์เลย มาดูกันที่เวอร์ชัน Android กันหน่อยนะครับสำหรับรุ่นนี้มาพร้อมกับ Android สิบเอ็ด นะครับ ยังไม่ใช่ Android สิบสอง นะ แล้วก็เวอร์ชัน Android เนี่ยจะเป็นแบบ Gold Edition ด้วยนะครับ ยังไม่ใช่แบบว่าพวกตัวเต็มอะไรแบบนี้นะ แล้วก็มีการครอบทับด้วย Funtouch โอ เอส สิบเอ็ดจุดหนึ่ง นะครับ ในส่วนของ Wi-Fi ค่อนข้างดีนะครับ ถึงแม้ว่าราคาจะแค่ สามพัน กว่าบาท แต่ก็รองรับ Wi-Fi ได้ทั้ง สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ และ Wi-Fi ห้าจุดศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ ก็สามารถที่จะรองรับได้เช่นเดียวกันนะครับ สามารถ เล่นอินเทอร์เน็ตด้วยความเร็วความแรงได้อย่างแน่นอน คือบางรุ่นเนี่ยถ้าราคานี้ส่วนใหญ่มันจะได้แค่ สองจุดสี่ นะ แต่ว่าตัวนี้รองรับ ห้าจุดศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ได้อีกด้วย ทีนี้เรามาดูกันที่เรื่องของกล้องถ่ายรูปกันหน่อยทุกคน สำหรับรุ่นนี้นะครับ กล้องหน้าเนี่ยให้ความละเอียดมาแค่ ห้า ล้านพิกเซลนะ แต่ว่า ห้า ล้านพิกเซลของรุ่นนี้ถ่ายรูป โอ้โห คือดีมาก ชัดมาก ไม่ว่าจะเป็นการถ่ายแบบปกติ หรือว่าการถ่ายแบบ portrait ก็ตามนะครับ ผมไป test มาให้เรียบร้อยแล้ว ขึ้นเปรียบเทียบให้ดูเลยนะครับ ว่าการถ่ายแบบปกติกับการถ่ายแบบ portrait เนี่ย สีสันเหมือนกันเลยนะครับ คือบางรุ่นเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเฉดสีต่างกันนะ แต่ว่าตัวนี้ถ่ายได้ใกล้เคียงกันมากๆ น่าเสียดายนิดนึงนะครับ การถ่ายแบบ bokeh หรือว่า portrait เนี่ย beauty มันไม่ได้ทำงานไปด้วยนะ อ่า เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยริ้วรอยนะครับบนใบหน้ามันก็เลยเห็นได้ค่อนข้างชัดเจนนะครับ แตกต่างกับการถ่ายแบบปกติเลย การถ่ายแบบปกติเนี่ย beauty เขามีให้เราปรับด้วยนะครับ สามารถปรับความเนียนของผิวได้นะครับ ปรับความขาวของผิวหน้าก็ได้ด้วย นี่ตัวนี้ถือว่าดีมากๆเลย แต่ว่าไม่สามารถปรับรูปแบบของใบหน้าได้นะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เวลาที่ถ่ายออกมาหน้าเราเนี่ยมันจะไม่สลิม มันจะไม่เพียวนั่นเองนะครับ หน้าใครใหญ่ก็จะใหญ่อยู่อย่างนั้นนั่นเอง ส่วนกล้องหลังนะครับ มีมาให้ใช้งานแค่หนึ่งตัวนะครับ ความละเอียดอยู่ที่ แปด ล้านพิกเซล น่าเสียดายเนาะ น่าจะให้ macro หรือว่าเลนส์ depth มาให้อีกสักหนึ่งเลนนะฮะ ให้มาหนึ่งตัวเนี่ยก็อาจจะน้อยไปสักนิดนึง อ่ะมาดูกันที่การถ่ายรูปด้วยกล้องหลังกันหน่อยทุกคน มาเริ่มกันจากการถ่ายบรรยากาศในร้านคาเฟ่กันเลยนะครับ รูปนี้เป็นการถ่ายรูปเค้กนะครับ ผมรู้สึกได้เลยว่าสีสันมันเนี่ยเหมือนจริงมากๆ สีไม่เพี้ยนเลยถึงแม้ว่าถ่ายในที่แสงน้อยก็ตาม ส่วนการถ่ายบรรยากาศรูปต่างๆนะครับ ในบรรยากาศคาเฟ่เนี่ยต้องบอกว่าวันที่ผมไป test มาแสงค่อนข้างน้อยนะครับ แต่ว่าถ่ายออกมาเนี่ยเรื่องของความคมชัดถือว่าใช้ได้เลยครับ มาดูกันที่การถ่ายด้านนอกกันบ้างทุกคน วันที่ผมไป test เนี่ยอากาศครึ้มนะครับ แล้วก็มีฝนตกด้วย แต่รูปภาพที่ผมไป test มาเนี่ยถือว่าให้ความสว่างค่อนข้างดี และที่สำคัญนะครับ แปด ล้านพิกเซลเนี่ยถ่ายได้ชัดมากๆ การถ่ายดอกไม้ถือว่าเป็นอีกจุดหนึ่งเนี่ยนะที่ถือว่าถ่ายได้ค่อนข้างดีนะครับ สีสดแน่ไม่เพี้ยนด้วยนะ แต่ที่สำคัญเลยนะครับ เวลาที่ซูมในรายละเอียดเนี่ยค่อนข้างที่จะคมชัดมากๆ ต่อเนื่องกันเลยนะครับ เรามาดูกันที่งานวิดีโอกันบ้างนะครับ วิดีโอกล้องหน้าเนี่ยสามารถอัดได้สูงสุดจะเป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate นะครับ และอีกหนึ่งความละเอียดเนี่ยจะเป็น เจ็ดร้อยยี่สิบ พี สามสิบ frame rate นะ วิดีโอกล้องหน้าเนี่ยแน่นอนว่าในเรทราคานี้มันไม่มีกันสั่นนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเวลาเดินก็เลยอาจจะมีอาการโยกเยกโยกเยกสักนิดนึงไปชมคลิปกันครับ
เทปวิดีโอกล้องหน้านะครับ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate นี่คือระยะที่กางสุดแขน มุมมองจะได้ประมาณนี้นะครับ แผนให้ดูบรรยากาศรอบๆหน่อย ฉากด้านหลังเนี่ยเห็นรายละเอียดได้ค่อนข้างชัดเจนดีนะครับ รุ่นนี้จะไม่มีการสั่นนะ มาลอง test การเดินดูหน่อยแล้วกัน โอเคทุกคนกล้องหน้าเดี๋ยวประมาณนี้แล้วกันนะครับ
ส่วนวิดีโอกล้องหลังเนี่ยสามารถได้สูงสุดนะครับจะเป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate นะครับ อีกหนึ่งความละเอียดนั่นก็คือ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี สามสิบ frame rate นั่นเอง ในเรื่องของความคมชัดผมถือว่าเขาถ่ายได้คมชัดใช้ได้เลยนะ ถ้าเปรียบเทียบกับในเรทราคาแค่ สามพัน กว่าบาทเนี่ยได้ประมาณนี้ผมถือว่าดีเลย รุ่นนี้นะครับมันเหมาะกับการยืนนิ่งๆแบบนี้นะอ่าแล้วก็แพนไปรอบๆนะครับ ชมวิว ชมบรรยากาศอะไรก็ว่าไปนะ เพราะว่ารุ่นนี้มันไม่มีกันสั่นนะครับ หรือว่าจะเป็นการถ่ายระยะใกล้ถ่ายพวกดอกไม้อะไรแบบนี้นะฮะก็เหมาะเจาะนะครับ เพราะว่ารายละเอียดความคมชัดผมถือว่าค่อนข้างดีมากเลยนะ ส่วนถ้าใครจะเดินไปด้วยถ่ายไปด้วยนะครับ อาจจะไม่เหมาะเพราะว่ามันจะมีอาการสั่นอยู่สักเล็กน้อย เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปชมคลิปกันดีกว่า
วิดีโอกล้องหลังนะครับ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate ไม่มีการสั่นนะ เดี๋ยวแพนให้ดูไปรอบๆนะครับ บรรยากาศก็ครึ้มๆหน่อย วันนี้ก็มีฝนตกลงมาด้วย อ่า มันอาจจะไม่ได้ไวมากนะครับ เปลี่ยนระยะโฟกัสเนาะ โอเค ประมาณนี้แล้วกัน
มาดูกันที่เรื่องของแบตเตอรี่กันบ้างนะครับทุกคนสำหรับรุ่นนี้ให้ความจุมาที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับ ถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานแน่นอน ถ้าคุณไม่ไปเล่นเกมทั้งวันนะ <laughs> ถ้าแบตหมดระหว่างวันล่ะ ตัวเครื่องรองรับการชาร์จเร็วเท่าไหร่ รุ่นนี้รองรับการชาร์จเร็วอยู่ที่ สิบ วัตต์นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอาจจะใช้เวลาในการชาร์จเนี่ยนานสักนิดหนึ่งนะส่วนในเรื่องของความปลอดภัยระบบ Security อะไรแบบนี้นะครับ รุ่นนี้จะเป็นการปลดล็อกด้วยใบหน้านะ ไม่มีตัวสแกนลายนิ้วมืออยู่ด้านหลังของตัวเครื่องนะครับ บลูทูธรองรับเวอร์ชัน ห้าจุดศูนย์ โอเคทุกคนเดี๋ยวเรามา test กันในส่วนของงานลำโพงกันบ้างนะครับ รุ่นนี้มีลำโพงตัวเดียวอยู่ด้านล่างของตัวเครื่องนะ ต้องขออนุญาตช่อง Apple K Channel ด้วยละกันนะครับ ช่องอะไรก็ไม่รู้ร้องเพลงเพราะมากๆ ถ้าไม่เชื่อลองกดไปฟังได้เลยนะทุกคน อันนี้ผมเปิดส่วนเรียบร้อยแล้วนะ
แค่ได้มองตาเธอในวันนั้น จากที่เราเจอกันแค่ครั้งเดียว เปลี่ยนชีวิตที่เคยโดดเดี่ยว
โทนเสียงจะเป็นออกแหลมๆมาทุกคน
ให้มีความหมาย
เบสค่อนข้างบางนะ
ไม่ว่าฉัน และเธอ ต่างคนต่างมาต่างกันเท่าไร คำ ว่ารักจะผูกใจเราไว้ ไม่ให้ไกล กัน
เสียงคนร้องค่อนข้างชัดเจนดีนะครับ เพียงแต่ว่าโทนเสียงเนี่ยมันอาจจะเป็นออกแหลมไปสักนิดนึงนะ โอเคทุกคน และนี่ก็คือรีวิว vivo Y ศูนย์ หนึ่ง นะครับ กับราคาที่เปิดตัวมาอยู่ที่ สามพันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาท เดี๋ยววันนี้จะมาสรุปให้ฟังแล้วกันนะครับว่ามันเหมาะกับใคร ถ้าเราจะซื้อไปฝากคุณพ่อคุณแม่นะครับ ปู่ย่าตายายอะไรแบบเนี้ยที่ไม่ได้เน้นการใช้งานมากนะครับ เน้นแบบโทรเข้ารับสายอะไรแบบนี้เนาะ เล่นเฟซเล่นไลน์บ้างเนี่ยเหมาะเจาะนะครับ แต่ถ้าบอกว่าใครจะเน้นในเรื่องของเกมเนี่ยอาจจะไม่ได้บอกนะ เพราะว่ารุ่นนี้ ซี พี ยู เป็น MediaTek Helio พี สามสิบห้า ก็เป็น ซี พี ยู ที่เน้นในเรื่องของการใช้งานทั่วๆไปอะไรแบบนี้มากกว่าสำหรับใครที่สนใจสินค้านะครับ สามารถคลิกดูรายละเอียดใต้คลิปได้เลยนะ รุ่นนี้มีวางจำหน่ายตามร้านค้าทั่วไปนะครับ จะไปซื้อเองแถวบ้านก็สามารถทำได้ หรือว่าจะสั่งซื้อผ่านช่องทางออนไลน์ก็สามารถคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลย เป็นลิงก์ของทางแบรนด์ vivo โดยตรงนะครับ Official แน่นอน มั่นใจได้เลยว่าสินค้าที่รับเนี่ยจะเป็นของแท้นะครับ ใครยังไม่กด subscribe เนี่ยฝากกดติดตามด้วยนะ เวลาที่มีคลิปข้อมูลข่าวสารใหม่ๆดีๆแบบนี้มาจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ